พี่น้อง มื้อนี้ สิต้มอึ่ง ตาเจ้ยกับยายหนูฝากอึ่งกับกบมาตั้งแต่บ้านกับพี่อ้าย พี่เขยเมื่อบ้าน ได้อึ่งกับกบมา เบิ่งเด้อสิ ได้อึ่งมาว่าได้อึ่งมาสองโลว่าซั่นว่า ได้อึ่งมาสองโลสิเปิดอึ่งให้เบิ่ง ต้มอึ่งแม่ไข่อึ่งเผาว่าหลานอยากกิน หลานพาหลานเมื่อบ้านก็บ่ได้กินต้มอึ่งซะแล้ว พอสิพาเพิ่นกินต้มอึ่งต้มไว้ซาเพิ่นกิน พ่อกับแม่สิกินก่อน เลิกงานมาเพิ่นสิมากินต้มอึ่ง ลูกชาย ต้มอึ่งไข่ เมื่อตากับยายเอามา ว่าได้ฮอดกบ กบมาหมกให้หลานเด้อว่าซั่นว่า แต่ว่าอัน อึ่งอันสิต้มกบสิหมกว่าซั่น เปิดลองมึงกันนะพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเทเบิ่งกัน โอ้ตาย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 มือเกือบต้น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าตัวอื่น จ่าเราฝากอึ่งมา มือเดียว เลยเฮ็ดยากพี่น้องเลย มือเดียวมือหนึ่งคาถือกล้อง ยังบ่ได้ตายได้หงายท้องนั่นแค่มันหงายซื่อๆ อืม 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 อึ่ง อึ่งพี่น้อง ทั้งอึ่งทั้งกบ เห็นปะ ทั้งอึ่งทั้งกบ ตาฝากมาให้เด้นี่ทั้งอึ่งทั้งกบ มื้อนี้สิต้มอึ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้มอึ่ง ต้มอึ่งเสร็จแล้วเพิ่น ทั้งอึ่งทั้งกบเห็นเนาะพี่น้อง ไอ้อึ่งสดๆมาอึ่งมีแต่อึ่งอึ่งไข่ซ้ำผลโอ้ยแต่ตัวยังไง ไข่ตัวยังไงอึ่ง อึ่งไข่ อึ่งเผา เด้อพี่น้องเด้อไอ้ต้มอึ่งสู้กินบาดนี่เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่ง พี่น้องอึ่ง โอ้ยนะ อึ่งเผาอึ่งเผา เบิ่งอึ่ง ตัวยังไงเห็นว่ามีตัวไข่เลยเห็นบ่ นี่แหละ อึ่งเผาอึ่งเผาอึ่งเผา เป็นสิต้มอึ่งใส่ใบ บักดันกับใบบักขามนั่นแหละพี่น้องหาเบิ่งเด้อสิต้มสู้กินล้างบาดก่อน พี่น้องกบ กบฝนใหม่ตาเราอะไรมาตาบ้านซื้อฝากร้านมาให้พี่อ้ายลงมาให้พี่เคยลงมาให้ อึ่งอึ่งอึ่ง อึ่งอึ่งไข่อึ่งเผา อึ่งไข่อึ่งเผาดิพี่น้อง นะ อึ่งเผา อึ่งไข่อึ่งเผานี่กบ กบไปสีหมกกับออม อันนี้จะต้มอันนี้จะต้มครับ สักครู่ครับแล้วเบิ่งตอนต้ม
น้องโอ้ยแม่บัวค่ะได้ขายของให้พ่อไส้ทายผู้เดียวให้หยังพ่อไส้ให้หยัง
ครับ <laughs> อ่า สิต้มอึ่งเนี่ยบาทนี่คั่วไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตะไคร้ ข่าหอมหอมหอมแขก
จ้ะ
เบิ่งหมอข่อยกำลังโมโหคุณ
โอ้หมอพ่อไส้โมโหค่ะ
หมอกำลังโมโหเห็นไหม
อ่า
ตะไคร้ลง
โอ้
ข่าลงหอมแขกนี่
ผู้ใดผู้ใดให้กับผู้ใดมาให้ก็อึ้งแหม
อืมโอ้ยพ่อยี่เจ้ยฝากน้ำพี่ไอ้มาครับพ่อเสียง ฝากมา ฝากเบิ่งอึ่งพี่น้อง
เพิ่นล้างเนาะล้างเฮ็ดจังไดนี่พ่อ
ล่างแล้วก็นี่แล้วขั้นตอนการล่างกันหนึ่งนี่ปั๊บเอาลงเลยเด้
ปึ๊บ
นี่นี่ เรียบร้อยพี่น้อง
อืม ต้มไปโดนเติบแม่นบ่นี่
เรียบร้อยเรียบร้อยห้วยอีกสักพักผมยังสิมาเห็นมันเปื่อยยังไงสิมาปรุงมันเปื่อยก่อนสิมาปรุงต้มให้มันเดือดเดือดได้บาดนี่
เดือดคักเดือดแน่แท้
เออ เออ
วาดลูกสาวหล่าสิมักอึ่ง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเอาใบชะม่วงใบมะขามลงเลย
พ่อเอาลงเอาหยังลงแน่นี่ โอ้หมอ
เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ ตะไคร้ หอมแขก
จ้ะ
ตะไคร้หอมแขกลงแล้ว กับข่า บาดนี้ก็เสียใบชะมวงของเปรี้ยวลงเลย เนี่ยใส่ลงไปให้พร้อมกันเลยถ้าปรุงที่เดียวเกลือชูรสลงทีหลังต้มให้เปื่อยให้ก่อน
ปึ๊บ ค่ะ
เกลือชูรสลงทีหลัง
อ๋อเดี๋ยวยัง
อืมเอาไปเดือดๆสิเบิ้งอีกทีนึงพี่น้อง เดือดๆเบิ้งอีก
เปิดเบิ่งหมอกันนะพ่อ
โอ้โห ใบมะดงมะดันเด้นี่
ปรุงยังไงบัดเนี่ย
อ่าขั้นตอนที่ปรุงบ่ บาทที่นี่ก็สิใส่เกลือใส่แล้วบาทนี้
แม่
ใส่เกลือ เกลือครับเกลือ
เกลือตัวบอนผงนัวตัว
เกลือเกลือ เกลือ
<laughs> อันนี้แม่บัวบ่ถนัดพี่น้องให้พ่อไซเป็นผู้เฮ็ดให้พ่อไซเป็นผู้เฮ็ด
เกลือเกลือเบื้องหน้าน้ำเกลือ นี่เกลือ พอเกลือครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก เกลือรสดี รสดีนะพี่น้องเด้อ รสดี
ใส่รสดีมันจังแซ่บ
อ่าอ่าผงนัว ผงนัว ผงนัว เนี่ยเนี่ย พริกเผาพริกแห้งเขานี่เผามันจีหอมเนี่ยไว้นี่ละ บาทนี่ขั้นตอนก็คือรอรอให้น้ำมันบกผลแล้วบาทนี่มันปิดเปื้อยเลยมันจะกินไง เนี่ยเนี่ยเบิ้งเบิ้งแม่เป็นตาแซ่บด้วยเห็นปะ เห็นปะต้มนี่เขาเอิ้นต้มอึ่ง
โอ
เนี่ย
้
เนี่ยเห็นปะ
แต่แซ่บแต่แซ่บอยู่พี่น้อง
ตะอึ่งไข่ไข่เห็นปะ
อึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่
นี่ตะอึ่งไข่ไข่อึ่งไข่ไข่เลยเห็นนะ
โอ้
นี่เนี่ยมันสิหอมหอมบ่เอ้ยคันแม่นคันแม่นอันนี้ถือกินจังสิหอมคักนี่
หอมโอ้ย ไอ้กล้องถือกิน
คันแม่นคันแม่นกล้องถือกินจังสิหอมคัก
พ่อลองซิมน้ำเบิ่งแหน่
โอ้ยมันก็ยังบ่นัวจังหน่อยสิซิมจังหน่อยซิมซิมบ่ได้ผมตะลง
บ่ บ่
อีกสักพักก่อนจังสิซิม สักพักก่อน ครับ มาไม่บัวเขามาเข่าบ้านนี่ ว่าต้มอึ่งหาลงกันมันก็ดูเป็นตาแซ่บแท้
เห็นหน้าเจ้าของบ่ล่ะ
เห็นแล้วเนาะ อย่างไม่ละพี่น้องเอ้ยเขาก็ต้มอึ่ง ขวดแมงกีซ้อน ที่ทอดนึง
โคตรแซ่บเลย ด้วยหอดผักก่อน
อืมแต่แซ่บ ต้มอึ่งบนมาหอดคนตักอยู่ค่าลูกค้า ค่านี่ลูกค้าอยู่บนให้เราลง <laughs> ป่านของมันจะเอามา ว่าคักแท้ต้มอึ่งแม่บัว ป้าดถั่วหอมห่วยๆมึงนะพี่น้อง มามามาต้มอึ่ง
เลยจ้ากินเลยจ้าหิวแล้ว
อึ่งไข่ๆพี่น้องเบิ่งดิล่ะอึ่งไข่ๆเลย เมื่อบ้านยโสคือบับดูที่รถหอฮอนวัติเบียน สื่ออึ่งต้มกับลูกคุยกันไปจังเทพ แหงครอบคอ แรงคัก
ส่วนนั้น
แรงคักอยู่บ้าน บาทที่นี่มันหาบ่ได้กบก็มีเขียดก็บ่มีเนาะ สุดท้ายพอกลับลงมาฮอดพี่แล้วมันฝนน้ำลงมาที่ท่วมบาดนี้นี่อึ้งออกซะแล้ว
เอาเนี่ยแหละพ่อ
ก็คักกูดอกรถน้ำมึงบาดก็คือว่าคักอะ
กินน้ำแน่กินเดียวไรแซ่บ
มามา ชมมันชมมันนี่ไหมบ่ได้ตื้มยังเลยไปบักคำกับแบนไปบักดันไหมพอดีเลย
อืมยับไปอีกแค่น้อย กินน้ำแน่
ถึงสู้รถ โอ้ปวดแล้วล่ะ <laughs> ถึงสู้รถ ถึงสู้รถ เพิ่นฝากกันกินหลอกกินซ้อนมานำ เนาะ ต่อฮะ
โอ้ บ่กินน้ำกับบ่ว่าเด้อนี่เด้อ
ผมตำ
มากินข้าวกินข้าวจังน้อยเส้นไปจังน้อยบ่นี่
ผมตำ บอก
บ่หรอบ่
เอาละ
สั่นแม่ใส่จาน
เอาขันสันมาใส่จังเลยก็ได้เอา ใส่จังเลยก็ได้ บานี่กินหอยหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ หอยก่อน
โอ้ยหอยนางรม
หอยนางรมโอ้กินละกินละมันคักเหมือนแรง
แซ่บแซ่บพอแล้ว กินข้างหลายแล้วเมื่อกี้ว่ากินแล่นของน้ำมาทันดิ
ต้มอึ่ง
โอ้ใบนี่มัน
นะ
นี่เบิดพี่น้อง โอ้โห มันเป็นไง ยกโตเลยนี่
ยกตัวเลย
โอ้
นี่นะ บักพริกที่เผาใส่ไหม พริกที่เผาใส่ไหมหอมห่วย
กัดแน่ละพ่อสิบ่หูอื้อบ่ วายอีหลาข่อยสิจ้ำเขาเป๊ะเป๊ะเอาข้าวเหนียวจ้ำลูกสาวแต่ว่าเพิ่นบ่อัน
ลูกสาวเห็นมัก จำไข่อึง พี่น้องไข่อึง ไข่อึงไหม โคตร
อื้อหือ สดน้ำเบิดหม้อแล้วเนาะมัน เห็นหม้อใส่น้ำปลาจักหน่อยมันแซ่บ อื้อหือ
หมดจุท่าบุ้งว่างฝนตกแม่กินปนกบว่าขาดผสมปักเสียนแล้วมาเอาล่าเป็นท่าเด้อ <laughs> หมดปนกบ
อื้อหือ
แบบบักดัน
อันนี้สิปิ้งสิปิ้งเอา
ก็แบบบักขามพุ่งกัน
สิปิ้งกินอยู่ยังอีกอยู่
อึง สมอยากอยู่ สมอยาก
แซ่บแซ่บ
อืม
ซ้ายมาหมดแล้ว อืมไอ้ก็น้องมันกินน้ำกัน
เพื่ออยู่ครับ อึงพี่น้องใครอึง ไปเบิ่งนั่งเหรอ มา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มามาแซ่บหลายพี่น้องต้มอึ่งเนาะ ปีหนึ่งออกเทือหนึ่งนะอึ่งอ่ะ
อาแต่บอกอยู่นั่นล่ะสิกินผู้เดียว
บ้านผม บ้านผมผมจะออกเพื่อสู
บ้านอื่นเขาเจ้าแล้วบ่
ผมผมจะลงบ้านอื่นเขาจะออกเบื้อง
พี่น้อง กดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวแน่เด้อ
ครับผม ฝากติดตามฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อชัย เดอะบัวขั้วบ้านๆครับผม
ช่องหยังชัยเดอะบัว
ช่องชัย เดอะบัวขั้วบ้านๆ เบิ่งอึ่งไข่สักตัวกัน เนาะ
กินผู้เดียวล่ะ
อืม
สวัสดีครับ
มาพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ